สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาอธิบายนะครับวิธีการอัปโหลดไฟล์นะครับว่ามันมีหลักการทำอย่างไรนะครับในการที่มันจะแปลงไฟล์ที่เราจะอัปโหลดเนี่ยนะครับ ให้เป็นนะครับ Base 64 Data URL นะครับเดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังการทำงานของไฟล์นะครับที่มันมีการ อัปโหลดไฟล์นะครับมันทำไมต้องเขียนคำสั่งแบบนี้ทำไมต้องเขียนคำสั่งแบบนี้นะครับมันมีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังการทำงานของมันครับ อันดับแรกเลยนะครับผมเปิดเว็บแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับมี body นะครับยังไม่มีอะไรเลยนะครับก็จะไปสร้างนะครับ input สำหรับการอัปโหลดไฟล์ขึ้นมานะครับก็เลือกเป็น input นะครับ แล้วก็ type นะครับก็จะเป็นเลือกแบบไฟล์นะครับ input type file นะครับเสร็จแล้วก็นะครับกำหนด ID นะครับกำหนด ID ให้ตัวนี้นะครับ จะตั้งชื่อเป็นไฟล์ input ก็แล้วกันนะครับ ไฟล์ input นะครับเป็นชื่อ ID นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดแท็กนะครับเหล่านี้เราก็จะได้ปุ่มอัปโหลดขึ้นมาแล้วนะครับกดบันทึก เสร็จแล้วก็มา refresh ดูครับ เนี่ยเราได้เลือกไฟล์ไม่ได้เลือกไฟล์ขึ้นมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรา เปิดคอนโซลขึ้นมานะครับเอาไว้เช็คเนาะนะครับ เอาไว้เช็คค่าต่างๆนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราได้ช่อง Input เสร็จนะครับถ้ามีการกดปุ่มเลือกไฟล์ถ้ามีการกดปุ่มเลือกไฟล์เนี่ยนะครับมันจะเกิดค่าอะไรขึ้นมาเดี๋ยวเรา console log ดูนะครับ ก็เขียนในสคริปต์ครับ แล้วก็เขียนสคริปต์แบบนี้นะครับ แล้วก็ slash script slash script จากนั้นเอา cursor มาไว้ตรงกลางสคริปต์นะครับ แล้วสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ const นะฮะ ไฟล์นะครับ const file input ก็ได้ file input นะครับสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ มีค่าเท่ากับ document dot get element by id นะครับ by id นะครับเปิดวงเล็บใส่ single quote นะครับ แล้วก็เอา id ตัวเนี้ยนะครับใส่เข้าไป นะครับ ดึง id ตัวนี้ใส่เข้ามาในตัวแปรชื่อว่า file input นะครับ จากนั้นนะครับ ไฟล์ input นี้นะครับให้ ดักเหตุการณ์ครับก็คือ add event นะฮะ ดักเหตุการณ์นะครับเขาจะดักเหตุการณ์ listener นะฮะ listener นะครับเปิดวงเล็บขึ้นมานะครับใส่ single quote เข้าไป เราจะดักเหตุการณ์เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ change นะครั change นะครับ ถ้าไฟล์ input เนี่ยมีการ change ก็คือมีการ คลิกที่ปุ่มแล้วก็มีการเลือกภาพเข้ามาเนี่ยเราจะให้มันทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะใส่คอมมาแล้วก็ เขียนเป็นฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ลักษณะของการเขียนเป็นฟังก์ชันก็จะเขียนแบบนี้นะครับ ปีกกาเปิดปิดแบบนี้ นะครับเป็นฟังก์ชัน แล้วก็นะครับพารามิเตอร์ตัวนี้คือ e นะครับ เดี๋ยวเราจะมา log ดูว่านะครับค่า e เนี่ยนะครับมันได้อะไรออกมานะครับ ก็ console log ดูนะครับ console.log นะครับ แล้วก็ใส่ค่า e ใส่ค่า e ลงไปว่ามันได้ค่าอะไรมาก็กดบันทึกครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมา refresh ดูครับ refresh หน้าจอดูนะครับ หลังจากที่นะครับเราเขียนคำสั่งเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็ คลิกไปที่เลือกไฟล์ นะครับ แล้วก็เลือกรูปอะไรก็ได้สักหนึ่งรูป นะครับ พอกด Open ปั้งเนี่ยนะครับ มันเกิดการ on change เรียบร้อยนะครับ พอ on change เสร็จเนี่ยเราก็จะเห็น console log ออกมานะครับ ว่าเนี่ยมี event มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะครับ เราก็คลิกไปที่ตรงสามเหลี่ยมนะฮะข้างล่าง event เนี่ย คลิกหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลที่มันคอนโซลออกมา มัน debug ออกมาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราไปสนใจที่นะครับ target นะครับ target ก็คือปลายทางนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คลิกไปที่สามเหลี่ยมตรงหน้า target เนี่ยครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นเลยนะครับว่าอ๋อมันมี input file input นะครับ input file input นะครับ แล้วเราเลื่อนลงมาข้างล่างอีกนะครับ ค่า null null ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เลื่อนลงมาจนเห็น คำสั่งเนี่ยครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็ file list นะครับ file list แล้วก็0 file length 0เนี่ยนะครับ ลองคลิกไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับ ไฟล์ที่นะครับชื่อว่า 1.png นะครับ มันจะบอกว่าอันนี้ชื่อไฟล์ name นะครับ จะมีค่า name ก็คือ 1.png อันนี้คือชื่อไฟล์นะครับ ตำแหน่งของไฟล์ตัวนี้นะครับที่เราไป เลือกเมื่อกี้นะครับ มันคือ ไฟล์นะครับ files นะครับ แล้วก็0นะครับ เป็นตำแหน่ง array 0นะครับ นี่คือที่มานะครับ นี่คือที่มาว่าไฟล์ เวลาเราเขียนคำสั่งเราเรียกตัวนี้มันมาได้ยังไงนะครับ มันมาจากตรงนี้แหละนะครับ เวลาที่เราไปเลือกปั้งเนี่ยนะครับ มันมาเป็นไฟล์0นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนคำสั่งต่อนะเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็นะครับมากำหนดตัวแปรขึ้นมา const นะครับ ให้นะครับสร้างตัวแปรขึ้นมาชื่อว่าไฟล์ก็ได้ มีค่าเท่ากับเจ้าไฟล์ input ตัวนี้แหละนะครับ แล้วก็นะครับ dot file L E S แล้วก็ใส่ array เข้าไป แล้วก็0เห็นไหมตามค่านี้เลย นะครับเนี่ยครับ files แล้วก็ array 0นะครับ มีไฟล์เดียวก็คือ length เป็น1นะครับมีไฟล์เดียวนะครับ เราก็เอาไฟล์นะครับ les เนี่ยนะครับ array 0นี่แหละใส่เข้าไปในตัวแปรชื่อว่าไฟล์ นะครับ จากนั้นก็นะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมาอีก const นะฮะ reader มันต้องมีการอ่านไฟล์นะครับ พอ reader เสร็จเราก็นะครับให้เป็น new นะครับ new แล้วก็ไฟล์อันนี้เป็นฟังก์ชันคำสั่งนะครับ ตัว F ใหญ่นะฮะ แล้วก็ reader reader แบบนี้นะครับ ให้ reader เนี่ยมีค่าเท่ากับ new file reader นะครับ เป็นการอ่านค่า นะฮะ จากนั้นเราก็มาดู reader ทีนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมก็คือ .add นะครับ event listener นะครับ ถ้ามีไปดักดูเหตุการณ์การอ่านของมันนะครับ ถ้ามีการ reader นะฮะ มีการ listener ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ไปดักดูเหตุการณ์มีการโหลดไฟล์นะครับ ก็ load นะครับ เมื่อไฟล์มีการโหลดขึ้นมาเนี่ย นะครับ มันจะได้อะไรนะครับ แล้วก็ใส่คอมมา แล้วก็เขียนฟังก์ชันเหมือนเดิมครับฟังก์ชันนะครับ เท่ากับนะครับ อันนี้เป็น arrow function นะ เสร็จแล้วก็ปีกกาเปิดปิดนะครับ enter ลงมานะครับ แล้วเราก็นะครับ console log เหมือนกัน นะครับ console log เอา คำสั่งนี้มาก็ได้ นะครับ console log มา log ดูตรงนี้นะครับว่าเมื่อมีการมัน read ไฟล์ขึ้นมาเนี่ย นะครับมันจะได้ค่าอะไรออกมานะครับ เราก็ต้องเอา reader นะครับมาเช็คนะครับ reader dot result นะครับ เป็นการเช็คค่านะครับก็คือ result นะครับ sult แบบนี้นะครับ reader dot result นะฮะ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ต้องมีการนะครับแปลงนะครับก็คือให้ reader เนี่ย นะครับ dot read as read as data แล้วก็ URL URL ตัวใหญ่หมด URL นี่คือตัวใหญ่หมดนะครับ แล้วก็เปิดวงเล็บ แล้วก็นะครับ read ตัวไหน read file นะครับเอาไฟล์มาใส่ในตัวเนี้ย นะครับแล้วเราก็จะ console log ออกมาดูนะครับหลังจากที่ มันแปลงออกมาเป็น Data แล้วนะครับแปลงไฟล์มาเป็น Data แล้วเนี่ยนะครับ กดบันทึก เดี๋ยวเราจะมาดูค่ากันนะครับ จากเดิมที่เรา change เราเห็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราให้ reader นะครับไปอ่านนะครับขณะที่มันโหลดไฟล์ขึ้นมาไปอ่านที่มันได้ค่าอะไรออกมานะครับแล้วก็ลอง refresh อีกครั้งหนึ่งครับ ลอง refresh นะครับ เลือกไฟล์นะครับ ภาพเดิมนี้ก็ได้นะครับ กด Open นี่ครับ เนี่ยครับค่าที่มันอ่านได้ออกมาคือค่านี้เลยนะครับ เนี่ย data.image/png base 64นะครับนี่คือมันแปลงออกมาเรียบร้อยนะครับนี่คือค่าที่มันได้มานะครับเราสามารถที่จะคัดลอกลิงก์ทั้งหมดนี้ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับเนี่ยครับโดยการกดคัดลอกนะครับ ถ้าเรากดคัดลอกแล้วไปนะครับไปดูว่า URL นี้มันได้อะไรมาก็นะครับลองกด enter ดูนะครับลิงก์ยาวๆนี่แหละ <laughs> นี่ครับมันก็คือได้ภาพนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ นี่คือการ เรียนรู้นะครับในการทำคำสั่งในการอัปโหลดไฟล์นะครับว่ามันมี step อย่างไรนะครับ ทำไมต้องเขียนคำว่าไฟล์ ศูนย์ขึ้นมาหมายถึงอะไรนะครับทำไมต้องเขียน reader นะครับ reader เสร็จแล้วมันได้ค่าอะไรออกมานะครับอันนี้แหละที่เราเรียกว่ามันแปลงเป็น base 64 เรียบร้อยนะครับเนี่ย base 64 นะครับ พอได้ฝั่งนี้แล้วนะครับทีนี้ก็โยนไปฝั่งหลังบ้านแล้วก็ไปรับค่าเอานั่นเองนะครับก็ไปดูตัวอย่างนะครับที่ทำคลิปสอนไปหลายคลิปแล้วนะครับในเรื่องการอัปโหลดไฟล์นะครับในคลิปนี้เราก็มาเรียนรู้ในเรื่องการทำงานของการแปลงไฟล์เนาะจาก Image ไปเป็น Data 64 มันแปลงยังไงนะครับมีที่มาของแต่ละคำสั่งยังไงนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ